สบายดีพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้พามาแวะ ร้านขายหมากไม้ข้างทาง ก็มีเจ้าของนอนท่าขายอยู่สองตัว นอนมือก่ายหน้าผากเซยสบายขนาดเลย นอนเฝ้าถุงหมักส้มเขียวหวาน ผู้ซอยขาย อันนี้ก็พิกัดอยู่บริเวณ บ้านใหม่พัฒนา ถนนสายเดชอุดมน้ำยืน ทางเข้าบ้านขนวน ตำบลโนนสมบูรณ์ทางเข้าบ้านตบหู อันนี้หมากทุเรียนกำลังวาง มีแต่หมากใหญ่ๆงามๆหมากเพิ่มๆ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องปองไป มันมีน้ำ
แล้วมันบ่สุกแฮะ
พี่จะได้มาสุกๆเพิ่ม ตัวนี้มาเพิ่มสุกๆนั่นนะ
มาขายผม
วันมันมี
ซื้อกัน ว้าย
มีแต่ผู้ซื้อไม่ผู้ขายไปจ้ะเนี่ย
โอ้ยผมว่าเฮ็ดแห้งนะ เอาสองสามโล
ทุเรียนทุเรียน
ขายผู้เดียว
กองเป็นภูเขาเลย โคตรโคตรเลย
นี่บ่ได้แกะ
หอมเตดังตึงตึง เป็นประจำกับแปดโล ถึงจะบอกหกเจ็ดแปดโล ลูกใหญ่ๆนี่
ไปขายซอยแม่ค้าหน้า
พุ่นตั้งเดียง น้ำเพิ่มพุ่น ตั้งเดียงเพิ่มนั่นนั่น มากกว่าตั้งเดียงอ่ะ วันบางนัดสุก
หาลูกละสามโลนี่นะนี่ อ๋อก็รู้สิหาได้ สูบยาก่อนแล้วเว้ย
สี่ที่ล่ะเลือกค่ะ
เรียกเรียกเรียก
เลือกจะได้สิเลือกเป็น
เนี่ย
ว่าจับเบิ่งกันเลยสั่ง
ซื้อได้นี่
บ่คะ ไม่
เป็นโลนี่
มันบ่ใหญ่สองสามโลบ่คะ
เอาสองโล แล้วก็หาโลก็ตัวนั้นนะก็หาร้อยก็ตัวนั้น เรื่องไม่ใช่เนาะ โมเรียน
เออ
โมเรียนโมเรียน
สวย
รู้สึกว่าจะมีเสียงเพลงแทรกเข้ามาแฮงขึ้นเรื่อยๆ ร้านขายบักไม้ข้างทาง สายหวานผู้ใดมักขายหวานเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลสูง หมากทุเรียนหมากทุเรียน ขายข้างทางช่วงนี้ โลละร้อยโลละร้อยโลละร้อย มีเด็กน้อยสองตัวนอนเฝ้าอยู่นี่ แล้วเขาก็ มาลักเอาดอกนอนดีหลายบ่ลุกมาเบิ่งมาขายเลย เจ้าตัวน้อยตัวเล็ก มีเสียงเพลงรบกวนขอตัดเสียงกับพี่น้องป้องไป
บ่มีน้ำ
มาไว้สู่ร้านทุเรียนข้างทางสายเดชอุดมน้ำยืน บ้านใหม่พัฒนาตำบลโนนสมบูรณ์เดชอุดมพิกัดไผต้องการ
พี่จะได้มาสุกๆเพิ่ม
เพิ่มน้ำตาล
ตัวนี้มาเพิ่มๆสุกๆนั่น
โลละร้อยบาทโลละร้อยบาทมีแต่หมากใหญ่ๆ
วันบางมี
หมากเพิ่มๆเหลืองๆตะวันสั่น ผู้ใดมักผู้ใดกินแซ่บ
มีแต่ผู้ซื้อไม่ผู้ขายไปจ้ะเนี่ย
แพงแหน่ก็ ซื้อผู้ใดมักเนาะ สำหรับผู้บ่มักนั่นก็ บ่กินเลยนะ
ทุเรียนทุเรียน
ผู้เป็นความดันเบาหวาน ก็ระมัดระวังกัน
กองเป็นภูเขาเลย
มันน้ำตาลหลาย
โคตรโคตรเลย
ทุเรียนทุเรียน
หอมเตดังตึงตึง เป็นประจำกับแปดโล ถึงจะบอกหกเจ็ดแปดโล ลูกใหญ่ๆอย่างนี้
ไปขายซอยแม่ค้าหน้า
พุ่นตั้งเดียง น้ำเพิ่มพุ่น ตั้งเลียงเพิ่มนั่นนั่น มากกว่าตั้งเลียงอ่ะ วันบางนัดสุก
หาลูกละสามโลนี่นะนี่ อ๋อก็รู้สิหาได้ สูบยาก่อนแล้วเว้ย
สี่ที่ล่ะเลือกค่ะ
เรียกเรียกเรียก
เลือกจะได้สิเลือกเป็น
ไม่จับเบิ่งกันได้สั่ง
ซื้อได้นี่
บ่คะ ไม่
เป็นโลนี่
มันหน่วยใหญ่สองสามโลบ่คะ
เอาสองโล แล้วก็หาโลก็ตัวนั้นนะโอ้หาร้อยก็ตัวนั้น เพื่อไม่ใส่เนาะ
เออ
กูเรียกว่าเรียน